ถ้าพูดถึงเรื่องของเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษา พอฟังคำนี้คนก็จะงงๆสงสัยเอ๊ะเป็นยังไงอะเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาก็พูดง่ายๆเนี่ย
อืม ครับ
คือเด็กเขาเรียนอยู่
อืม
แล้วปรากฏว่าเงินไม่พอไม่สามารถที่จะเรียนต่อได้
อืม ครับ
เรียนอยู่ประถม เงินจ่ายค่าเทอมไม่พอแต่ผลการเรียนดี
ครับ
ต้องออกจากการเรียน
อืม ครับ
มาช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของ ไม่มีตังเรียน
ครับ
และครั้นจะกลับไปเรียนเนี่ยอายุเยอะละ สมมติคุณอยู่ป.2
อืม
ผ่านไป 2-3 ปีจะกลับเข้าไปเรียนต่อเนี่ยตัวโตขึ้นแล้วไงแล้วพอเข้าไปเรียนสมมติ8
ครับ อืม
ขวบแล้วไปเรียนร่วมกับเด็ก3
ครับ
ขวบก็จะรู้สึกแปลกแยก
อืม
จะรู้สึกว่าเฮ้ยเอ๊ะมันไม่ใช่อ่ะ
ครับ
ทำให้เด็กบางกลุ่มเนี่ยเขาคิดแบบนี้หลุดออกจากระบบการศึกษาไปเลยพูดง่ายๆไม่เรียนเลย
อืม ครับ
แล้วกลายเป็น คนที่คือเรียนเก่งเรียนดีแต่ไม่มีทุนการศึกษา
อืม น่าเสียดายครับ
น่าเสียดายโอกาสในชีวิตของเขา
ครับ
และถ้าเกิดไปพลั้งพลาดเนี่ยไปเจอเพื่อนไม่ดี
อืม
กลายเป็นอาชญากรสร้างอาชญากรรมในสังคมด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ ปัจจุบันเขามีการส่งเสริมการศึกษาเนี่ย ให้กลุ่มคนกลุ่มนี้อยู่แล้วนะครับคือหน่วยงานต่างๆองค์กรการกุศลและกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาอันนี้เขาก็ดูเหมือนกันในการที่จะดูแลเด็กเนี่ยไม่ให้หลุดออกจากนอกระบบการศึกษาอยากให้เด็กที่มีอนาคตอยากให้เด็กทุกคนได้มีการศึกษาอันนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญคนทุกคนเนี่ยควรที่จะได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมกัน
ครับ ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแต่การขับเคลื่อนด้วยกองทุนนี้กองทุนเดียวเนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ ยากและช้ามันต้องมีการร่วมมือกัน
ครับ อืม
ล่าสุดปตท.เนี่ยเขาไปร่วมมือด้วยการ แสดงเจตจำนง
ครับ
ชูมือเลยครับบอกว่า จะช่วยกับกสศ.กสศ.คือกองทุนเพื่อความเสมอภาคเพื่อการศึกษาเนี่ย ร่วมไม้ร่วมมือกันจับมือกันนำเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษากว่า 60,000 รายที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 กลับเข้ามาเรียนในปีนี้
อืมครับ
คุณอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตท.เนี่ย เข้าไปจับไม้จับมือพูดคุยกันกับดร.ไกรยศ ภัทราวาทผู้จัดการกองทุนเพื่อความเสมอภาค ทางการศึกษาหรือย่อๆก็คือกสศ.ครับ เป็นพิธีแสดงเจตนารมณ์เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับคือโครงการลมหายใจเพื่อน้องโครงการลมหายใจเพื่อน้องโครงการนี้คืออะไร
ครับ
โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการเพื่อคืนโอกาสให้กับเด็กนักเรียนและเยาวชนในช่วงชั้นรอยต่อที่มีความเสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษาในปี 65 พูดง่ายๆโอกาสที่จะไม่ได้เรียนต่อ
อืม ครับ
โอกาสที่จะไม่มีทุนเรียนโอกาสที่จะมีปัญหาอะไรต่างๆเนี่ย ตรงนี้ ปตท.และกสศ.จะดูแลให้ด้วยการ support เรื่องของเงินทุนการศึกษาให้พวกท่านได้มีเงินเพียงพอที่จะเรียนต่อได้นะครับ
ครับ
เขาอยากให้เด็กเหล่านี้ได้สู่ระบบการศึกษาอย่างต่อเนื่องนะครับในพิธีนอกจากปตท.แล้วก็กสศ.แล้วก็มีดร.ประสานไตรรัตน์วรกุลประธานกรรมการบริหารกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาและศาสตราจารย์พิเศษดร.ทศพรสิริสัมพันธ์ประธานกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชนก็มา2หน่วยงานทั้งปตท.แล้วก็กสศ.แล้วก็มีท่านผู้บริหารเนี่ยมาร่วมเป็นสักขีพยานบอกว่าเราเอาจริงนะ
ครับ อืม ครับ
เราไม่ใช่แค่พูดปากเปล่าเราสองคนจะร่วมไม้ร่วมมือให้เด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาเนี่ย จะกี่รายก็ตามเนี่ยให้กลับเข้าสู่ระบบการเรียนได้นะครับ ประธานปตท.เนี่ยคือคุณอรรถพลเนี่ยก็บอกว่าอันนี้เขาฉายภาพให้เห็นครับบอกว่าปี 63 เป็นต้นมานะครับปตท.ได้ทำมาแล้วได้ช่วยเหลือแบ่งเบาภาระภาครัฐจากการระบาดของโควิด -19 ด้วยการจัดตั้งโครงการลมหายใจเดียวกันในปี 64 นะฮะเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับระบบสาธารณสุขในการรับมือการระบาดของโควิด -19 และส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจทำให้รายได้ของหลายครัวเรือนลดลงนี่คือปัจจัยสำคัญครับที่ทำให้เด็กนักเรียนจำนวนมากเสี่ยงหลุดออกจากระบบการศึกษาพูดง่ายๆคือพ่อแม่เนี่ยรายได้ลดลงลูกก็เลยไม่มี ทุนไม่มีค่าเทอมที่จะเรียนต้องออกมาช่วยพ่อแม่เนี่ยทำมาหากินตรงนี้เองปตท.ก็ได้จัดตั้งโครงการลมหายใจเพื่อน้องมอบทุนการศึกษากว่า150
ครับ อืม
ล้านบาทครับผ่านกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.ให้กับน้องๆเยาวชนครัวเรือนที่มีรายได้น้อยและได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จำนวนกว่า 60,000 คนทั่วประเทศ ทั้งนี้ครับจากความตั้งใจของปตท.เนี่ยก็ต้องการสร้างการมีส่วนร่วมในการลดช่องว่างทางการศึกษาก็ขอเชิญชวนประชาชนทุกภาคส่วนครับเข้ามาร่วมสร้างโอกาสในกิจกรรม PTT Virtual Run เพื่อ เปลี่ยนแปลงกิจกรรมการเดินและวิ่งให้เป็นทุนการศึกษา กิจกรรมนี้ครับเริ่มรับสมัครวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ 15 พฤษภาคมคือวันอาทิตย์
ครับ วันอาทิตย์เป็นวิสาขบูชาที่จะถึงนี้นะฮะ
นะครับ ครับ
ครับ
เขาบอกว่าอันนี้เป็นการทำบุญนะฮะลมหายใจของเรามีคุณค่าหากสามารถช่วยสนับสนุนทุนการศึกษาให้กับน้องๆกว่า
อืม
60,000 คนได้กลับสู่ระบบการศึกษา ปตท.ก็เชิญชวนทุกภาคส่วนครับร่วมกิจกรรมนี้ PTT Virtual Run เดินหรือวิ่งสะสมระยะทางทุก 1 กิโลมีมูลค่ากว่า 250 บาทโดย 10 กิโลเมตรจะมีมูลค่าเป็นทุนการศึกษา 2,500 บาทซึ่งสามารถพาน้องกลับโรงเรียนได้ 1 คนครับ
ครับ ส่วนทางด้านของดรไกรยศนะฮะท่านบอกว่าปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของประเทศไทยแล้วก็ขนาดประชากรของครัวเรือนที่มีรายได้ที่ต่ำกว่าเส้นความยากจนของสภาพัฒน์ทั้งในและนอกระบบการศึกษาเนี่ยมีอยู่มากกว่า2ล้านคนครับแล้วก็มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องตลอด2ปีที่ผ่านมา จากผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการระบาดของโควิด-19 อีกทั้งช่วงชั้นรอยต่อระหว่างปีการศึกษาในช่วงเดือนพฤษภาคมของทุกๆปีนั้นก็คือช่วงเวลาสำคัญที่จะกำหนดชะตาชีวิตการเรียนต่อของนักเรียนในครัวเรือนที่มีรายได้น้อยนะครับซึ่งก่อนปิดภาคเรียนที่ผ่านมาครับทางกสศ.มีการสำรวจข้อมูลพบว่ามีนักเรียนในครัวเรือนยากจนพิเศษช่วงชั้นรอยต่อจำนวนราว 60,000 คนนะครับตอนนี้มีความเสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบซึ่งการหลุดออกจากระบบการศึกษาก่อนวัยอันควรจะทำให้พวกเขาติดอยู่ในกับดักความยากจนแล้วก็มีโอกาสสูงมากครับที่ความยากจนจากรุ่นพ่อแม่จะถูกส่งต่อไปยังรุ่นสู่รุ่นนะครับซึ่งเราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าปัญหาความยากจน ข้ามชั่วคนนะครับปัญหาความยากจนข้ามชั่วคนที่อยู่คู่กับสังคมไทยมาอย่างยาวนานครับแล้วก็ในวันนี้ทางกสศ.นะครับจึงได้ออกมาขอบคุณทางปตท.ครับที่ให้ความไว้วางใจกับกสศ.ในการนำเงินที่ตั้งเป้าหมายไว้จำนวนกว่า150ล้านบาทเพื่อช่วยสนับสนุนเยาวชนในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศซึ่งคณะกรรมการบริหารกสศ.มีนโยบายให้สำนักงานกสศ.นั้นเนี่ยมุ่งใช้ฐานข้อมูลผลงานวิจัยและผลการพัฒนานวัตกรรมต้นแบบการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาเหนี่ยวนำทรัพยากรและก็ความร่วมแรงร่วมใจจากหน่วยงานภาคีทุกภาคส่วนให้เข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นพลังขับเคลื่อนการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างยั่งยืนตามกลยุทธ์ All for Education นั่นเองนะครับ
ครับ สนใจสมัคร โครงการลมหายใจเพื่อน้อง ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับ
ครับ
ไปที่เว็บไซต์ลมหายใจเพื่อน้อง .com ไปสมัครกันได้นะครับ กติกาก็ไม่มีอะไรหรอกครับ เริ่มสมัครตั้งแต่ 15 พฤษภาคม ตี 5 เป็นต้นไปนะครับ ปิดรับสมัคร 30 มิถุนายน ตอนประมาณเกือบเที่ยงคืนนะครับ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะ ท่านสามารถไปสมัครกันได้
ครับ
ส่วนกติกาแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยไปดูในเว็บไซต์เขาได้เลย เว็บไซต์ลมหายใจเพื่อน้อง .com เป็นโครงการการกุศลที่จะทำให้น้องๆที่เสี่ยงที่จะหลุดออกจากระบบการศึกษาเนี่ยแทนที่จะได้เรียนกลับไม่ได้เรียนเนี่ยได้กลับมาสู่การเรียนอีกครั้งและเป็นเยาวชนที่จะพัฒนาประเทศชาติต่อไป
ครับ อืม ครับ
นอกจากนี้ปตท.ก็ให้ความสำคัญครับสนับสนุนการศึกษามาโดยตลอดครับเพราะว่าการศึกษาเป็นรากฐานสำคัญของชีวิตครับก็ได้มีการ จัดตั้งสถาบันวิทยาสิริเมธีแล้วก็โรงเรียนกำเนิดวิทย์ครับเพื่อส่งเสริมเยาวชนด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็มีโรงเรียนภายใต้ PTT Group School Model ที่สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.กว่าอีก200แห่งนะครับก็เชิญชวนครับไป
ครับ อืม
สมัครกันครับลมหายใจเพื่อน้อง .com เนี่ยมันไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยแล้วก็เป็นกิจกรรมที่
ครับ
เกี่ยวกับการสนับสนุนด้านการศึกษานะครับตรงนี้ไปกันได้นะครับ15 พฤษภาคมถึง 30 มิถุนายนครับ
ครับ
สอบถามรายละเอียดได้ที่เขามีเบอร์เหมือนกันนะ
ครับ
ฝ่ายสื่อสารและภาพลักษณ์องค์กรเมื่อวานผมโทรไปคุณเมย์รับนะฮะเบอร์ 086 567 3397 086 567 3397 เพื่อสื่อไหนเนี่ยอยากจะประชาสัมพันธ์แล้วก็ไปสอบถามรายละเอียดนะฮะที่สำคัญกิจกรรมเนี้ยสมัครได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย www.ลมหายใจเพื่อน้อง.com
อ๋อครับผม ครับ อืม ครับ
ครับ